สวัสดีครับพ้อกันคือเก่าครับกับช่องคนเดินดงเลาะป่า มื้อนี้จะ มา บอกกลไกนะครับ FC เพิ่นอยากรู้ว่าเพนียดผมคือแปลกๆดีครับตีเข้าข้างในครับ กลไกก็บ่มีหยังหลายครับตัวนี้เป็นให้เครดิตของช่างแหยมมันเฮ็ดเนาะ นี่ครับ กลไกเห็นบ่ครับ กลไกเพนียดผมเนาะ ตะข่ายจะหุ้มค้อนเลยนะครับ ข่ายหุ้มค้อนเลยตัวนี้มัดไว้เนาะ คือกลไก วิธีห่าง หรือว่าวิธีอันนั้นก็นี่แหละครับแบบนี้ ห่างให้เบิ่งเนาะ นะครับ นี่นะครับ ห่างมันจะมีเหล็กอันหนึงขึ้นมานี่ครับอยู่ข้างหลังนี่ เนาะเหล็ก นะครับเด้อ นี่ เห็นไหมครับ มีเหล็กอันหนึ่งครับ นี่ เหล็กอันหนึ่งเลย ห่างทับไว้ครับผม นี่จะมีตะขอเกี่ยวไว้ครับนี่ เดี๋ยวผมจะเอาไว้ให้ส่องให้ใกล้ๆให้เบิ่ง นี่ครับ ตะขออยู่ค้อนครับผมนี่เกี่ยวไว้แต่ว่า ดางหรือตะข่ายสิ ออกมาเลยเอาไว้ไม้ทับไว้ครับ นี่ไม้ทับไว้ ไม้ทับไว้เนาะ ครับเด้อ นี่ ไม้ทับไว้ครับ นี่ตะข่ายครับ นี่ครับ นี่เห็นไหมครับ เหล็ก ตัวนี้ดันไว้ครับ มานี่สิมีอีกอันหนึ่งนี่คือเอ็นใหญ่เฮาเบอร์80มากั้นบ่ให้ ตะข่ายไหลลงมานี่เนาะ ไหลลงมากอนี่มันสิเฮ็ดให้ ตะข่ายติดนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ มันสิก็สิไข่กว่า พวกสปริงหรือว่ากาวอยู่ข้างในแล้วมาโปกนี่มันจะเห็นตะข่ายนะครับมันจะสงสัยเนาะ ถ้าผมใส่มาเนาะผมก็แนะนำเอา ไปเฮ็ดเอาเนาะ ครับ มันก็จะมีสปริงครับ นี่คือ ง่ายๆครับ ริวจ่องนะครับบ้านผมเอิ้นริวจ่องเนาะ ง่ายๆเลยเห็นไหมครับนี่ จะมีเหล็กอีกตัวหนึ่งนี่ เกี่ยวลงข้างล่างครับ นี่อยู่ข้างล่างเห็นไหม โค้งขึ้นมาเฮ็ดให้มันเด้งนะครับ เฮ็ดให้ค้อนเด้งได้ ค้อนมัน พี่ครับสุดพี่เลย นะครับสร้างบนเห็นไหม โค้งลงมานี้นะครับ นะครับ วิธี เห็นไหมครับ จะมี เหล็กอยู่นี่ ตัวนี้สิมาเกี่ยวข้างหลังซื่อๆครับ นี่ง่ายๆครับนี่ นี่ เกี่ยวข้างหลังกอนี่ไว้นี่ เห็นไหมครับ กอนี่ไว้นี่ ตัวนี้ก็สิเป็นหลักเด้อครับเด้อ นี่ เฮ็ดหลักพา หลักตั้งขึ้นมาก็เสียบไว้ครับนี่ นี่ครับ นี่หลักนี่ นี่ละ นี่ครับ ค้อนมันก็สิยาวๆแนวนี้เนาะ ลั่นก็นี่เด้อ ลั่นมันก็สิเลือกออกไปเลยครับดิ ก็สิขึ้นมาเลยนี่ ฮุกขึ้นมาตีกลับเข้าไว้ครับ ส่วนมากนกสิมาเหยียบนี่ล่ะ นี่ ที่ถ้าผมเห็นเหยียบข้างพี่นะครับ กล้องบาดนี้ครับ กล้อง FC เพิ่นถามมาใส่กล้องแนวใดเนาะ นี่ครับ กล้องผม GoPro 7 ครับผม กล้องตัวน้อยๆแล้วครับ มันจะตัด คือกล้องผมเนี่ยจะเป็นตัวนี้ครับ เนี่ย GoPro นี่ครับ GoPro 7 ครับผม ผมจะใส่ไว้ในข้างๆมันนี่ครับ ผมลองแล้วมันก็บ่ค่อยตื่นปานใด บางตัวก็ตื่น ผมจะใส่ไว้ในนี้เลย ก็ซุกเข้าไว้ข้างๆครับ ผมก็ลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆ เนี่ย ไม้ปกไว้ครับ เห็นบ่ครับ จะได้เลนออก มีแต่เลนดำๆครับ นี่เลนดำๆเนี่ยออกมาเลยครับ นี่ครับ ผมก็ลองไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวแล้วครับ กล้อง GoPro นะครับ วิธีพรางกล้องก็นี่เห็นบ่ครับ ก็ดีอยู่เนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้นำแค่นี้แล้วครับ วิธีหาง น่าจะหางให้เบิ่งอีกเทื่อนึง นี่ครับ เลือกมาเลย เลือกมา เหล็กตัวหนึ่งอยู่นี่ ทับปั๊บ ขึ้นค้อนเลยครับ น่ะ เห็นไหมครับ น่ะ ครับ หางเลย กล้องสิติดอยู่ข้างๆนี่ เห็นแต่เลนมัน เลนเห็นบ่ครับ นะ เห็นแต่เลนดำๆครับ ครับ ผมใส่ GoPro ตัวนี้นะครับ มันจะตัดต่อให้เองเลยครับ บ่ต้องตัดต่อในโทรศัพท์เนาะ ประมาณ 11 นาทีกับอีก 48 วินะครับ ตัดไปทีละช็อต ทีละช็อตเลยครับ นี่เพนียดผม ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ใครจะเฮ็ดตามก็ผมว่ามันเหยียบดีกว่าไอ้พวกตาข่าย ตาข่ายอยู่กรงเนาะ แบบนี้เหยียบดีกว่านะครับ ครับ นี่ครับผม คลิปนี้ก็มีหยังหลาย สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นำหน่อยเด้อ